hardest หรือแบบไอ้ที่ยากๆสุดนี่ก็มีโอกาสที่จะเกิด การตายบ่อยแล้วก็เกิดการหัวร้อน
อ๋อครับพี่ พี่บุ๊กฮัลโหล
ซ้อมกัน
โหลพี่
easy
โหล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  โหลครับ
ดังนั้นน่ะพี่ก็เลยไม่ค่อยชอบเล่นเกมออนไลน์เพราะว่าถ้าเกิดเล่นไหนเกมเล่นไหนเกมไหนที่มันเล่นเป็นทีมพี่ก็จะไม่เอา
ครับ
ถ้าเป็นแบบพวกตีเวลแบบอะไรทั้งนั้นอาจจะยังมีโอกาสอยู่แต่ว่า
อืม ครับ
มีคนเป็นทีมเนี้ยไม่ได้โอไปทวง นะ
บางทีคือเล่น multiplayer แล้วไม่มีปัญหาเยอะ
ฉะนั้นเล่นออฟไลน์ เล่นบ่อยๆมันก็จะเป็น อย่างนี้เป็น แค่นั้นแหละหลักของมันไม่มีอะไรมาก
Sorry.
เฮ้ยตัดได้ว่ะเสร็จกูละงานนี้
So what's so special about this
แล้วเราไปลง ไหมเนี่ย
เออไม่พี่ผมแค่ลอง
church?
เฉยๆว่ามันได้ไหม
You have some sins to confess?
เทสเหรอ
โอ้โห
It's hard to explain.
พ่อมึง ขยับ ช้าอย่างกระเต่าพ่อมึง
If I don't tell you at the cathedral, you may not believe me.
ตายสัตว์ ใจเย็นใจเย็น
เอา
ไม่พี่คือมันดีเลยอ่ะไม่รู้เป็นไร
แล้ว
เฮ้ยแต่มันก็ไม่ได้แย่นี่
นี้ด้วย
หว่ามัน ก็เล่นได้นี่หว่า
You're gonna tell me everything once we get to the cathedral.
มันได้ใช่ไหมล่ะ
Deal?
ได้ได้เลยพี่คือมั่นใจว่า ไอเจมันขอให้ผม cast ใช่ไหมผมก็จะ cast ให้มันดู
อืม
เอาว่ะเอาว่ะจิ๊บสปิริตมาแรง
อืม
เออจ้าไปก็ไม่ได้ทำโซนภูมิคนนี้ขึ้นนานแล้วเนาะ
ใช่ไหม
อืม
ทิ้งไปนานพอควรเลย
อีกใจหนึ่งก็อยากทำอีกใจหนึ่งแบบตัดจบเถอะมึงไม่มีอะไรจะเล่นต่อแล้วจริงๆมีไหมมีแต่ว่าคนตัดจบเป็นตอนจบดีๆอ่ะนะพี่แบบ อาจจะเป็นตอนที่แบบพระนเรศวรมาอะไรเงี้ยตอนจบอะไรเงี้ย
Hello?
อ่ะ
You see one of them, aim for the head.
นะพี่
It's your best bet.
อ่ะ
เป็นฉากแบบ
Got it.
แล้วไอ้สิงห์อะก็แก่ๆนั่งแก่ๆอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยพี่
เอางั้นเลยเหรอ
น่าจะดีเหมือนกันนะ
อืม
คือผมเซตว่า ไอ้สิงห์อะน่าจะ
This is where the reception is gonna be.
เป็น ออกยากลาโหมตอน ยุคพระนเรศวรนะ
They'd all be here eating dinner right now if...
พี่
อืม
แต่ยุคนั้นนี่คือจำได้ว่า มัน
I hope so.
มีขุนนางอะไรดังๆบ้างอะยุคพระนเรศวรอะ
อ๋อเอาแบบสายกลาโหมหรือสายปกครอง
เอา
I can't believe this is happening again.
ปกครองก่อนเลย พี่
พญากีป่ะวะใช่ป่ะวะพญาคังเงี้ย
Just like Raccoon.
City incident.
จักรีกับ
ได้ป่ะวะ
One of the survivors.
อ๋อ
ไม่รู้ดิพวกนี้มันพลเรือนน่ะ
จักรีสี
Forget it.
จักรีสีองครักษ์ หรือเปล่าจำได้แล้ว
We're going to this cathedral of yours.
ประมาณนั้นแต่ พญาคัง
If you really did have a hand in this,
นี่ก็เหมือนเป็นคนที่แบบ
you can kiss your freedom goodbye.
มันก็ไป เหมือนไปตีเมืองแก้ตัวกับพร้อมกับใครวะที่มันตามเสด็จไม่ทันเยอะๆมันมีทหารเยอะทหารทะเลส่วนเยอะ
พระศรี เออใช่มีเรื่องหนึ่งที่ผมจำได้นะพี่
แต่
คืออย่างนี้
What was that?
อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าคนที่ไปเขาชนไก่อ่ะ
Only one way to find out. Let's go.
หรือได้เป็นทหารอยู่ที่แถวแถวเขาชนไก่อะไรเงี้ย ต้องเคยเป็นอดีตทหารของพระนเรศวรอะไรทักอย่างแม่งเรื่องเล่าในพันทิปหรืออะไรทักอย่างไม่รู้ ผมก็งงๆนะพี่ แบบเอ้ยเนี่ยคนไปเขาชนไก่เนี่ยนะต้องเคยเป็นทหารของท่านแน่ๆเพราะว่าที่นี่เคยเป็นสมรภูมิมาก่อน
อะไร อืม
บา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 อะไรเงี้ย
อืม
แล้วบางทีมันก็ไม่เสมอไปหรอกเพราะว่าอดีตชาติบางคนอาจจะเป็นคนฝรั่งเศสก็ได้
ใช่ไหม
เนาะ
มันก็อาจจะเป็นการชี้แนะเกินไปอะ
คือยกมันขึ้นอยู่กับความเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
Wonder how much time we have before these corpses are on their feet.
ความเคยชินของ เราความคุ้นเคยเราหรือแบบ เรียกว่าไงดีอะ
อืม
คือความผูกพันดิต้องพูดงี้พี่บุ๊กก็ผูกพันกับพระนเรศวรใช่ไหมพี่
ใช่
มาตั้งแต่เด็กๆเนาะ
มันตั้งแต่เด็กอ่ะ จะบอกว่าท่านไม่มีจริงมันก็ไม่ถูกอ่ะไม่มีจริงได้ไงวะ
เอา
ท่านน่ะมีอยู่แล้ว
มีอุตส่าห์มีบันทึกเดี๋ยวว่าแต่ของไทยเลยของจีนก็ยังมีเลยฝรั่งก็มีเลยแบล็คลิสต์อะไรเงี้ย
ด้วยขนาดนั้นเราบอกท่านมีตัวตนแต่บางทีก็มันก็มีคนแย้งว่าเหตุการณ์นี้อาจจะไม่เคยเกิดขึ้นเช่นยิงปืนข้ามแม่น้ำอะไรแบบเนี้ย
ผมว่ามีจริงแหละแต่ว่ามันก็คงไม่เวอร์วังอลังการบางอย่างนะ
ใช่แต่พี่ก็เกลียดแบบพวกนักประวัติศาสตร์อย่างที่อีเฮียอานนท์เนี้ย
โอ้ไอเฮียนั่นมันไม่ใช่นักประวัติศาสตร์มันเป็นคนหน้าหี
ไม่งบอก ไม่มี ไอ้เฮียบอก กูแค่บอกว่าไม่มีเฮียกูรู้พระเลสวนแบบหลังน้ำเพราะกูชอบแล้วมันกดหัวเราะคุยหน้าตบไอ้เฮีย นิสัยจังไรสัตว์ความเชื่อเรื่องมึงเคยเคารพไหมไอ้เฮีย
มันเป็นพิธีกรรมไอ้เฮียนี่ไม่งทำเป็นเล่นนี่หว่าไอสัตว์เดี๋ยวว่า
แม่งอยากกระทืบชิบหาย
เฮ้ย
แต่ไม่มีหลักฐานมันเป็นอมตะไงถ้ารู้มันเป็นนะ
เฮ้ยลื่น โอ้ลื่นมากเลยพี่เดี๋ยวผมมาลงเฟซนะพี่
อืม
เอาลงแค่เฟซเนาะ <laughs> โหยังลื่นอ่ะเย็ดเข้
ลงเฟซ เดี๋ยวว่าเป็นลงยูได้ไหมมันเนี่ย
โอเคงั้นคุยพี่ต่อก็แต่ผมเองเนี่ยก็ ตอนเด็กๆอ่ะคือผูกพันกับอะไรที่มันจีนๆนะพี่ แบบสามก๊กเนี้ยหนังจีนเนี้ยหรือไม่ก็แบบมีอาเตียอาแปะเงี้ยมาเล่านิทานจีนที่เราฟังอย่างเทพสามตรงสามตาอะไรทุกอย่างตอนเด็กๆก็เล่าให้ฟัง
อืม
มีสุนัขเทพชื่อเห่าฟ้าเงี้ยพี่รู้จักปะ
ครับ
ไอ้นั่นแหละผมก็แบบเอออยู่กับอาแปะอากงข้างบ้านนะเป็นเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยแกก็เล่าให้ฟังอะไรเงี้ยแกก็ชอบเรียกผมว่าไอตีอาตีอะไรเงี้ยอุ้ยเฮียตกใจหมดด้วย
เนี่ย
อาตีเอ้ย ตีหิตไอสัตว์
อืม
You're scared.
ตอนเนี้ยผมตีนะพี่ตีหิตเต็มที่เลยจริงปะ
สิ่งที่
เนาะ เย็ดเข้อย่างลื่นว่ะ
ก็มีกัน บ้างคนเราที่ชอบผี
ครับ เฮ้ยเอาร้องเพลงเลยถ้าเธอนั้นชอบ
เธอนั้นชอบผีเหมือนกัน
กัน นั่นแปลว่ามีฟันอันยิ่งใหญ่
นั่นแปลว่ามี ฝันอันยิ่งใหญ่
ไม่เคยคิดให้ปล่อยหลุดไปได้รอฮีเป็นได้ดังฝันพอแล้วไอ้เหี้ยจังไร
โอ้
ทำไมกูเป็นคนงี้วะฮะ
รอรอรอฮี
ผมมั่นใจว่าไอเจไม่ถูกใจสิ่งนี้แต่ก็นะไม่มีใครที่ไม่ชอบหรอก
มันนั่นแหละมันน่ะตัวชอบเลยแต่มันเก็บอาการเนี่ย
อย่าเก็บดิคนเราอ่ะอยู่กับเพื่อนแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมชาติ ไอเว่นก็เหมือนกันเอ้ยไม่ไอเว่นอาการออกแล้วอาการออกแล้ว
ใช่ไหม อาการออกเมื่อวานกูเห็นได้ชัดเลยกูขำชิบหายเลยแต่เมื่อวานนะ
มันเป็นคนแบบนี้นี่เองเฮ้ยปกติดีเอ้ยผมสัญญาเลยว่าผมจะวาดโดจินนะแล้วก็เอาไปประกอบกับนิยายผม
Just stay close.
นะครับ
อืม
ผมรู้ว่าพี่บุ๊กก็ถูกใจสิ่งนี้พี่บุ๊กอยากเห็นโดจินที่เป็นแบบไทยโบราณสมัยอยุธยาใช่ไหมพี่
ใช่
ผมจะจัดให้เลยเป็นเรื่องราวของ
ที่แบบ ทาหน้าขาววอกๆเห็นนมสวยๆไอ้เหี้ยกูจังไรอ่ะเนี่ย
ถ้าสมมติผมพี่ผมเอาลงเฟซเนี้ยคงไม่มีคนมาดูหรอกเนาะใช่ไหม
ว่านะมึงเอ้ย
แต่ถ้าผมเอาลงเสร็จปั๊บแล้วแท็กชื่อพี่อะเท่านั้นแหละพี่ โอ้โห
เหี้ย
โคตรขี้อะ เฮ้ยผมอาจจะปรับเป็น private เงี้ยให้พี่เข้าไปดูเล่นๆอะไรเงี้ยเออ
กูโดนเลยนะอย่างนั้นน่ะ
หรือไม่ก็เอาไปให้แบบคนบางคนดูก็พอในกลุ่มพอถ้าเอาแบบ
ก็ได้อยู่แค่นั้น
เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเอาแบบเป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ๋อเป็นสาธารณะเฮียแน่นอนโดนแบนแน่ๆอะไรพูดถึงหีถึงหำอะไรเงี้ยไม่ได้นะพี่
ไม่ได้ไม่ได้เราไม่ต้องมีวิธีหลีกเลี่ยงหลบหลีก
ใช่
มันมีวิธีอยู่ไม่
ใครทักมาโอ้โหแม่ย้อยสัตว์
You all right?
เป็นไรไหม
อืม
เป็นไรไหม ติดหีหรือเปล่า
I will be once I find my daughter.
ฉันต้องหาลูกสาวฉันไอสัตว์เป็นผู้ชายมันจะพูดอย่างนี้ได้ ไง
I called her cell, but we got cut off.
อืม
I know she's here.
ก็เปิดประตูเร็วๆดิควาย
Somewhere.
นั่งถอดเทปอีกอะ มันมีเวลาของมันอยู่
พี่เอาจริงนะคือที่ผมมีเวลามาเล่นเกมนี่ไม่ใช่หรอกคือมันเหนื่อยมาทั้งวันแล้วอะอยากคลายเครียดเพราะเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวผมก็กลับไปทำการบ้านทำอะไรแล้วพี่
น่ะ
แบบ
เหมือนกัน
ก็ผมเองก็ใส่ใจกับการเรียนอยู่อะพี่ไปเรียนผมก็ ควักหนังสือไป
We'll need to get the elevator working again.
อ่านบ้างแต่แบบ เฮ้ย
It's locked, but I work here.
เบื่อ ว่ะ
I've got the keys. Once we're in, you can take my car.
จริงๆ ก็ไม่อยากจะเอาชีวิตไปใส่ใจกับการเรียนมากแต่เรื่องเรียนอะไรแบบนี้ถ้าไม่
Thanks.
ใส่ใจเลยมันก็ไม่ได้นะ
Now let's find Liz and get the hell out of here.
พี่ จริงไหม
มันก็ไม่ได้
นะเหมือนคนเราอ่ะถ้าชอบหีมากเราต้องตามหาหีบ้างเงี้ยอย่าให้ปล่อยให้หานานเลยไปเรื่อยสัส เก่งเนาะเรื่องโยงอ่ะนะ
ใช่ไหม
เออพี่
อืม
ก็
อะไร
ไอโดจินนี่ว่านี่ผมว่าผมควรจะทำเป็นโซนภูมิโคนิเคิลหรือว่าเป็น original เรื่องอื่นดี
เรื่องอื่นก็ได้
ถ้าเป็นโซนภูมิโคนิเคิลก็ต้องแบบ วาดหน้าไอสิ่งอะไรเงี้ยในจินตนาการเราอะไรเงี้ย ส่วนคนที่โดนอยู่ก็เป็นลูกออกยาจากอีมั้งเยสเคไอสัตว์
อืม
ชื่ออะไรแม่อะไรแม่บัวตองวะไม่ใช่บัวตองนี่ชื่ออะไรวะทิพย์สุดาเออจำได้
อืม
Careful.
นี่มึงนี่ขนาดไม่ได้ทำนานยังจำได้อีกนะทิพย์เฮ้ยยอดว่ะ
โหดปะ
ผมอยากจะทำมันเป็นการ์ตูนด้วยซ้ำมาส่วนภูมิโคนิเคิลเอ้ยแต่ก็ทำไปเลยโดจินอะไรอย่างเงี้ยก็ยึดแม่งไปเลย อุ้ยเหี้ยผีไอ้สัตว์
เฮ้ย
ตกใจหมดอีเวนเดี๋ยวว่าตบแม่งสัตว์ เดี๋ยวตุยท้องแล้วจับข่มขืนแม่งเลยเหี้ย
อืม
เป็นไงพี่จังไรวะ จังไรพี่ <laughs> จังมา
โหดดิ ไอ้พวกสายโหด
กระสุนก็ไม่มี
They're waiting for us at home.
ไม่มี กระสุนที่กูสักนัดอีกเว้ย เว้ย ใจเย็นใจเย็นเราต้องใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น พวกนี้ผมเรียนเคมีอ่ะพี่ก็ไม่ได้เกลียดมากนะหรอกแต่ drop เมื่อเทอมที่แล้วต้องตั้งใจกว่าเดิมอ่ะพี่ จำได้ไหมครับที่ผมบนเอาไว้อะ
How do we get out of this place?
เออพี่บุ๊ค
คนควรจะเป็นอย่างนั้น
พี่เคย
The underground parking lot.
drop ไหม ครับพี่
เฮ้ย
เนาะ
The elevator is up ahead.
ส่วนที่พี่ drop นี่คือ เหตุผลนี่คืออะไรครับส่วนใหญ่ขอฟังหน่อย
Hopefully it still works.
เหตุผลก็คือ เหตุผลเพราะว่ามันยากไป
อ๋อ
แค่นั้นเอง
drop แล้ว
ยากไปแล้ววิชานั้นคุณไม่มั่นใจว่าถ้าคุณเรียนไปคุณจะได้เกรดอะไรเกรดที่มันดีหรือเกรดคุณอาจจะตกก็ได้อะไรประมาณเนี้ย
ที่ผมเรียนอยู่เนี่ยยอมรับว่าผมเรียนนี่คือเรียนตามหลักสูตรที่เขาจัดมาให้นะคือลงตามที่เขาเลือกกันเนี่ย ทำให้มีอิสระเสรีในการเลือกวิชา
อืม
น้อย อยากพี่ผมเอาจริงนะผมอยากจะเลือกยากสลับง่ายอะแต่สำหรับผมนี่แม่งเจอแต่ ตัวยากๆเลยแต่เธออาจจะเป็นเพราะ
Let's get this out of our way.
อืม
ผมไม่ค่อยถนัดก็ได้ จริงไหมพี่
อ่าฮะ
ผมเองก็เลยแบบต้องพยายาม มากกว่าคนอื่นอย่างเงี้ยแต่มันน่าแปลกตรงที่พอเราพยายามมากเกรดเราก็ดีอะไรเงี้ย อย่างเทอมที่แล้วทำได้ไง ก็ไม่รู้ไม่เคยคิดเลยนะพี่ว่าผมจะได้เออะไรเงี้ยไม่เคยเลย
I'm glad you guys were here.
แต่รามเนี่ยมันแปลกใจอ่ะพี่คือเราเรียนแบบโดยไม่มีแรงกดดันอ่ะไม่ต้องคิดอะไรมากเป็นไงล่ะเกรดกูสองจุดกว่าๆแต่อย่างน้อยก็จบนะพี่
อืม น่า
<laughs> จบ
ใช่ไหม
มันจบนะแต่ว่าเราจะต่อโทไม่ได้อะไรเงี้ยหรือเกรดมันไม่ค่อยสวยอะอะไรประมาณเนี้ยครับพี่
อืม
ผมอยากต่อโทอะเอาจริง <laughs> อยากเป็นอาจารย์สอนมหาลัยแบบท่านว้า
ทันวะ
ไม่ต้องเรียกว่าท่านศาสดาดิอย่าเรียกชื่อตรงๆท่านศาสดาของ ศาสนา
อืม
ผมรู้ว่าพี่ว้าได้ยินนี่พี่ว้าต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอนไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วมึงเรียกชื่อ
ท่านศาสดา
พี่เขาตรงๆอีกไอ้ควายเอาใหม่
It's going to be okay, Lizzie.
ท่าน
You're going to be
อืม
ศาสดา
okay.
ได้หายามใหม่ละไอ้เหี้ย
อะไรครับพี่ เออ
ศาสดา
ท่านศาสดากลับมาแล้วนี่ เราจะได้คุยกันเราได้คุยกันคืนนี้แน่ๆเลย
กลับละ รอคุยค่ำๆเดี๋ยวก็ได้คุย
ใช่ครับผมอยากคุยเรื่องเกาะ ผมอยากคุยเรื่องเกาะละแวกอะพี่
เฮ้ยสบาย
คือ แม่งนี้อะเขมรเดี๋ยวนี้มึงอะไรอะไรก็ลอกไทยไปพ่อมึงตายสัตว์แล้วหาว่ากู original กู original เป็นควยอะไรอะรำคาญนี่อะ
แล้วจินเอาที่หน้า
โขน โขนโขนก็รู้อยู่ของเรามึงก็มีของมึงอะละครโขนอะไรของมึงอะ ทำไมไม่แยกสายกันไปเลยแบบไม่ต้องเกี่ยวอะไรกันเนี้ยแต่ถ้าสืบโดยดี
อืม
พี่ทางไทยเราอะทางสยามมาส่งครูละครครูโขนไปสอนบ้านเขาไปสอนราชสำนักเขานะ จริงปะ
ใช่ไหม
ถ้าดูจากบันทึกนั้นบันทึกนี้แต่แม่งแบบ
Oh my god!
แม่งอะไรไม่รู้ อุ้ยเหี้ยพ่อมึงตายพ่อมึงตายอย่าตายอย่าตายอย่าตายอ้า หน่อยอีผีเหี้ยโอ้ยตบกูอีกหน่อย อีกระลัวอีกระลัว พี่เอาจริงนะพี่ คือโคตรอินอะตอนเนี้ยกำลังเอาชีวิตรอดจากซอมบี้
อืม
โอ้ยซอมบี้
I can't believe this.
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อืม
Well, get used to it. It's either them or us,
โอเคพี่ผมว่าเรา กลับสู่สาระต่อแล้วกันช่วง
and they don't hesitate.
นี้ก็
Why did this have to happen?
สาระ
เราคือมันเป็นวัฒนธรรมร่วมหลายคนก็ยังไม่เข้าใจนะพี่
อืม
จริงไหม
I don't think we're alone in
เขมร ก็ไม่เข้าใจแต่คนไทยบางคนก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
Better not.
เนาะอุ้ยเฮียซอมบี้เต็มเลยสัตว์
อืม
อืออืออือ
เหี้ยเหี้ย
อือควายโง่ พ่อพ่อมีควาย
เหี้ยเหี้ย
โอ้โหพ่อตาย
นั่นนั่น ไง
โอเจียนลีเซินฟองกงจีฮีจีกงเนี่ยมึงจะหนังจีนมากไปไหนวะ
อืม
อุ้ยกระสุนมาแล้วกระสุน พี่เดี๋ยวผมจะลองอัดกับเอเว่นนะพี่หลังจากที่เอเว่นมันเลิกเล่นของมันแล้วอะ
โอเค
พี่ช่วย ดูหน่อยไหมครับ
That's our cue to get the hell out of here.
ว่ามันยังเล่นอยู่ใช่ไหม
I couldn't agree more.
ก็มันก็ยังอยู่ในดิสอะแต่พี่ดูไม่เป็น
อ๋อ มันจะมีชื่อย่อๆอะเขียนว่า Apex Legend อยู่ข้างล่างชื่อมันนะพี่ด้านขวามือที่เป็นชื่อคนไงเวลาจะดูชื่อใคร
อ่าเห็นแล้วมันกำลังเล่นอยู่
นั่นไงโอเคไม่เป็นไรเราซ้อมอัดเฉยๆเพราะว่าจะได้มีปัญหาในการอัดแล้วเราก็พากนรกกัน
อืม
นะครับ
ข้างล็อกเอง
ลีออนลีออนอัดตูดได้ไหม พอแล้วไอ้สัตว์จังไรไอ้เหี้ย Resident E แล้วไม่ใช่ Evil แล้ว พี่เป็นคนเหี้ยจริง ไปหมาแล้วสมองตัวละครที่ใครๆชอบเลยแม่งต้องมากระทืบกูแน่
อื ม อืม
ครับ น้องทันที เออพี่บุ๊ค โอเค
ฮะ
ก็มีอะไรจะคุยไหมครับพี่จะถามอะไรไหม
ไม่รู้
ช่วงนี้ก็พี่ก็ค่อนข้างจะเรียนหนักเนาะ
เรียนหนักดิเอาวิชาที่มัน ยากๆสองตัวมา
He said it was some sort of fog.
รวมกันในเทอมเดียวบ้าเปล่าวะไอ้เหี้ยจะตายแล้วเนี่ย
These things spread in gas form.
แต่พี่พยายามไม่อยากให้เครียดนะไม่อยากทำตัวเองให้เครียดไง
Anyone who breathed it in was infected.
พอเครียดพวกกูก็บรรลัยทุกที
ผมเองก็เรียนยากทุกเทอมอะพี่ก็นะพี่ก็รู้อยู่แต่บางคน
Yeah.
แม่งไม่รู้
Then why is it so quiet?
ไงแม่งก็หาว่าใน สมองมีแต่เรื่อง
I've got a bad feeling about this.
อย่างนั้นอย่างเดียวเป็นควยอะไรไอ้สัตว์
จะไปว่าเขาเลยไอ้เหี้ย
เป็นควยอะไรฮะมึงเรียนแบบกูไหมล่ะ
รู้สึกนี้ โหดจังวะ
ควย
อืม
เกี่ยวกาดอะเกี่ยวกาดอุ้ยรัฐสภานี่หว่าไม่ได้แล้ว เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมาสัตว์อยากติดคุกไงเฮีย ไงครับท่านพี่บุ๊ก เออพี่บุ๊ก โตครับยังอยู่ใช่ไหมคือเช็คเน็ตเฉย
อืม อยู่อยู่
Didn't mean to do that.
ๆคือพี่สงสัยเรื่องหนังผีห่าอโยธยาไหม
อืม
เอาจริงผมก็ไม่เข้าใจนะว่า ผีห่าอโยธยาเนี่ย มันเอาอะไรมาเล่นนะบางที
นะ
แบบ บางทีมันก็เหมือนเป็นผีเกิดจากเชื้อห่าบางทีก็แบบมันเกิดจากเชื้อไวรัสฝรั่งอะไรเงี้ยก็ไม่เข้าใจว่าเกิดจากอะไร แล้วบางทีก็เอานมเอาผีมาล่อกูดูไอ้ควายมึงมีปัญญาทำหนังเหมือนพ่อไหมเฮีย
เนาะ
ใจเย็นใจเย็น คือก็ไม่เข้าใจแล้วแบบจุดขายมันคืออะไรอะเรื่องเนี้ยอยากให้มันเป็นแนวเอาชีวิตรอดจากซอมบี้จริงๆจังๆอะพี่ หาข้าวหาอะไรแต่นี่คือแม่งแบบจะล่อกันอย่างเดียวเลยสัตว์หนีตรงไหนไม่หนีมึงไปหนีในหอนางรมเป็นควยอะไรอะไอ้เหี้ย
แนวล่อหีเนี่ย
มึงหนีที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอไอสัตว์
เหลือแดกไอ้เหี้ยไม่รู้เหรอ
แล้วแม่งก็แบบไปอะไรกันในหอนางรมโอ้โหไอ้เหี้ยหมดกันไอสัตว์ ยุคนั้นจำได้ว่ามันแถว่าเป็นยุคสมัยที่พระมหาจักรพรรดิทำสงครามกับหงสาวดีทำให้เกิดโรคห่าจ้าโรคห่ามี แต่มันจะกลายเป็นซอมบี้แบบเนี้ยมันไม่ใช่ไอสัตว์ จริงไหมครับท่านพี่ หน้อยกัดกล้ากัดหัวอีดอกอีดอกเลยเลยคิกไอ้ควาย
อืม
ซอมบี้หน้าโง่อะไอ้โง่
ไปล่อหีไหม
อุ้ย
ไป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 
ยัดเข้ ยัดเข้
ล่อหี
ชิบหายแล้วปืนพกอยู่ไหน
พวกเรา ไปล่อหีกัน
เย็ดหัวแตกวายหัวแตก
ไป ไปไป ไปล่อหีกันไหม พวกเราไปล่อหี
เหมือนว่ามันบันทึกเพลงที่ผมเล่นหมดเลยนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรพี่เรื่องปกติใครๆก็ชอบใช่ไหม ใครไม่ชอบบ้างอะฮะมีแต่พวกดัดจริตแปลว่าตอแหลไอ้ควาย
ไป รอฮีไปรอฮีดีกว่าอย่ามัวแต่น้ำลายไปรอฮีกันเถอะ
ใช่ไหมพี่ อุ้ยเหี้ยพ่อมึงตายสัตว์
ไปรอฮี
โอ้โห
ไปรอฮีกันไหม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยน่ารัก
ไปรอฮีกับกูรับรองเอแตก <laughs> เหี้ยยิบหาย
ที่รู้ว่าผมอัดทุกคำพูดพี่
โอ้ยสัตว์ ชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไรพี่เรื่องธรรมชาติใครๆก็ชอบใครไม่ชอบอะแม่งแปลกไอ้เหี้ยคนดัดจริตตอแหลนั่นแหละ
เหี้ยแล้ว ใครไม่ชอบก็ใครไม่ชอบก็เป็นประเภทแบบ
เป็นตุ๊ดเป็นเกย์ไหมไอ้เหี้ยใจเย็นใจเย็น
เป็นเพศทางเลือกเราพูดนี้ดีกว่า
เอ้ยเราก็นะ
ไม่อยากจะไปพูดแบบกระทบกระเทือน
เรา เป็นคนที่มีสติปัญญาต้องเรียกว่าไงดีมีวุฒิภาวะ จริงไหม
อือฮึ
เราก็ต้องเราคนดีๆมันต้องยอมรับความแตกต่างได้อย่างเงี้ย
ถูกต้อง มันควรจะเป็นอย่างนั้นไอ้หนุ่ม
ผมว่าโลกที่สงบและสันติที่สุดแล้วก็คือโลกที่มนุษย์ทุกคนยอมรับความแตกต่างเนี่ย มันไม่มีใครที่ไม่แตกต่างหรอกมันจะเหมือนอีวานเก
ซึ่ง
เลียนไปคนเหี้ยจะใช้
I wonder if there are any survivors.
น้ำส้มเนี่ยทำการล้างโลกแล้วทำให้โลกไม่มีอะไรเลยมันไม่ได้นะ
ทำส้มอีกไอ้เหี้ย
คือในความคิดผมว่าความแตกต่างคือความสวยงามอะพี่
ถูกต้อง ใช่มันควรจะเป็นอย่างนั้นมันควรจะทุกคนควรจะคิดอย่างนั้นแต่มันไม่ใช่แม้ที่จะโดนด่าหรือว่าหุ่นอย่างนี้ไปเล่นไปใส่ชุดนี้ได้ไงก็เรื่องของกูไอ้สัตว์ มีปัญญาซื้อชุดแพงนี้กูใส่ว่าไอ้ควาย ดีแต่ด่าอื่นไอ้พวกเหี้ยนี่มันหาความสุขในชีวิตไม่ได้ไอ้พวกเหี้ยนี่มันแบบ เป็นพวกที่มีโมหะจิตเยอะไอ้เหี้ย
คิดว่าตัวเองเก่งตัวเองดีแล้วด่าว่างานขยำอะไรเงี้ยเฮ้ยเหี้ยเว้ยเอ้ยเริ่มไม่ใช่
งานข ยำงาน กากไอ้เหี้ยเขาที่ตัวเองแม่งกากกว่าเขาอีก
นี่กูกดเหี้ย
ไอ้เหี้ย พี่บอกไงเขาแพ้แต่เขาพูดแล้ว
โอ้โหสไลด์สไลด์สไลด์
เพราะว่า คนเราที่ไม่รู้ตัวเองมันจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ คนที่เขาคิดว่าตัวเองเก่งเขาก็จะหลงระเริงแล้วเขาจะคิดว่าสิ่งที่คนแม่งยกยอปอปั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่คนแม่งกำลังคิดแต่หาที่มันหาใช่อย่างนั้นไหมนะ
ขอยืมคำพูดคาซามิชิโร่ทุยเอมิยะชิโร่มาพูดนะครับว่า
อาจจะไม่ชิดโลอย่างนี้
จะดับเบิลไรเดอร์ V3 อะเอมิยะชิโร่มาพูดว่า
รอหีไหม
สิ่งไม่ใช่ <laughs> เอาไปพูด
ยังหมามันได้ไอ้สัตว์
เอาไปพูดกับนางเอกแบบนั้นอะ
เชี่ยเลย
จังไรไอ้เวร โอ้ยเหี้ยพ่อตายแตกไอ้ควาย ด่าตัวเอง
รอหี
นายคิดว่านายถูกแต่ก็ไม่ใช่ว่านายจะถูก ไม่มันพูดให้งงกว่านี้ดิ
เจ็ดเลย
นายคิดว่านายถูกแต่นายก็ไม่ถูกอยู่ดีอะไรเงี้ย บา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 เย่
ข้างใน มันก็ยังหนังหมาอยู่ดี
พี่มอสพี่แจ๊สครับเมื่อไหร่พี่จะบอกสักทีว่าอุลตร้าแมนเลโอเป็นของผมไอสัตว์ทำตัวเป็นลุงข้าวโพดอีกไอ้เหี้ย
อืม
อุลตร้าแมนมาจากเกิดจากพระพุทธรูปโอ้ก็น่าเชื่ออยู่แหละแต่ มึงจะเล่นมุกแบบนี้เดิมๆไม่ได้นะครับลุงข้าวโพดมันอ้าอายประชาชน แล้วรัฐบาลก็บ้าจี้บอกว่าอุลตร้าแมนเป็นมรดกโลกคือเป็นเหี้ยอะไร
ใจเย็นดิ
ฮะอุลตร้าแมนของญี่ปุ่นซูเปอร์ย่า copyright รู้จักไหมเหี้ย พี่บางทีคนบางคนมันก็แบบภูมิใจอะไรผิดๆอ่ะไอคนผิดที่คิดว่าตัวเองถูกอะแม่งเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยเนาะ
Get to the security gate.
จริงไหมพี่
It'll lead you off the campus.
โอ้ไม่อยู่จะถามอีกเหรอ มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ
ก็งานขยำไอ้ขวยมึงด่าพี่กูได้อย่างไรวะไอ้ควายนี่
เราไม่รู้เองหรอก พี่ก็เลย ไม่อยากจะทำอะไรมากพี่ก็เลยก็ไปลงกับเกมไปลงกับ Portal 2ซึ่งมัน
เด็กแคนนะเด็กแคนครับเด็กแคน
ช่วยได้เยอะไอ้เหี้ย ก็บอกแล้วอย่ามาทะลึ่งกับกูไม่ชอบไอ้เหี้ย
อย่ามาทะลึ่งกับกูนะ
อย่ามาใช้นิสัยอย่ามาใช้นิสัยเพศ อย่ามาใช้นิสัยเพศที่สามต่ำๆกับกูไอ้เหี้ย
พ่องตายอีกไม่โดนสักนัดพ่องควาย ด่าตัวเองอยู่นะเนี่ยพี่เอาจริงผมเวลาผมทำพลาดมักจะด่าตัวเอง
อืม
คือผมว่าเป็นคนนิสัยแบบเนี้ยเวลาทำอะไรผิดเนี่ยจะด่าตัวเองก่อน บางทีก็ไม่ได้มองว่าแม่งแบบ
ซึ่ง
เฮ้ยมันเป็นความผิดมึงอะไรเงี้ย
ใช่ไง
คือชอบโทษตัวเองหรือดูตัวเองก่อนเนี่ยครับ มันเป็นนิสัยที่ดีนะแต่ว่าทำมากๆไปสุขภาพจิตคุณจะไม่ดีนะครับก็
มันไม่ช่วยอะไรพูดตัวเอง เพราะว่ามันก็คือต้นเหตุของการคิดว่าตัวเองแย่เพราะอะไรมีอะไรก็ด่าตัวเองไว้ก่อนทั้งที่บางเรื่องแม่ง ตัด
คนที่คิดว่าตัวเองแบบดีอ่ะมันก็ใช่ว่าจะดีนะ แต่คนที่คิดว่าตัวเองไม่ดีก็
แต่บางที การคิดการที่เราคิดว่าตัวเองถูกตลอดก็ไม่ถูกเหมือนกันนะเออ
ใช่ใช่มันต้อง
ข้
มองหลายมุมมองหลายด้านครับ
อดีข้อเสียมันต่างกัน ใช่ไหม เอาเวลาไปล่อหีทั้งนั้นนะ
นี่ล่อหีซอมบี้แม่งเลยสัส
<laughs> เหี้ยเอ้ย
ทำไมไม่ตายวะอ๋อตายแล้ว เอ้ยควายไรเดอร์นี่ตายกันห่า
ไรเดอร์ไรเดอร์หี
เขามีแต่คลิกไม่ใช่อันนั้นคืออะไร Wanna be there be get deeper than so cool you could เอ้ยร้องแบบดีๆก็ได้ดิไม่ต้องมาร้องชอบมุกชอบอะไรหรอก
Hunnigan, the gate's locked. Anything you can do?
Sorry, not from here.
เนาะพี่เนาะเราร้องดีๆได้จริง บอก
Try the staff building behind the bleachers. I'm guessing you'll find keys for the gate there.
ทำได้แต่แค่ขี้เกียจทำนั่นเอง
เหมือนผมเล่นเกมเนี้ยผมอยากแปลดีๆนะแต่บางทีสมองแม่ง error แปลไม่ทัน อยากจะฝึกภาษาอังกฤษวะพี่คือวันนี้ผมเรียนข้ามอังกฤษวันนี้แม่งสมองไปเลยไม่รู้สงสัยอัดกาแฟเยอะเกินไงเพื่อใช้ตอนเช้าตอนบ่ายมันเลยแบบอยากนอน แต่เนื่องจากสารเคมีในร่างกายอย่างแอมเฟตามีนเอ้ยแอมเฟตามีนพ่อดิคาเฟอีน
Keep that trigger finger ready.
ทำให้ ผมเนี่ยนอนไม่ได้และทำให้ เกิดอาการอิดโรยวะครับพี่
Never know what's around the next corner.
ไอเว้นถามว่าเสร็จยัง
ฝากบอกหน่อยเสร็จแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยใช้พี่ควายมึงขี้เกียจว่ะโอเคขอตัดจบแค่นี้ครับผมแค่ test เฉยๆนะ
อ๋อ
รักท่านผู้ชมทุกคนนะฮะใครด่าพี่กูงานขยำกูจะกระทืบแม่งไอ้ควาย
ครับ
โอเค